สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวป สองทับห้าโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก ยินดีภูมิใจเสนอการแสดงที่มีชื่อว่า ร้องประกอบเพลงกอไผ่ เชิญท่านผู้มีเกียรติรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ สาม สี่ เริ่ม กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไว้ร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น รอบสุดท้ายร้องเอง กอ ฉันรัก ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกำบัง ช่วยกำบังแสงแดดร่มลมเย็น ชาปสองทับห้า ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ พบกันใน YouTube นะคะ จ้า เก่งมากค่ะ